สวัสดีค่ะ พบกับเพจบ้านแพรวันนี้นะคะ แพรจะพาคุณลูกค้ามาเยี่ยมชมบ้านพฤกษา 17 ลำลูกกาคลอง 3 นั่นเองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะทำเลดีต้นโครงการห่างจากป้อมยามเพียงแค่ 50 เมตรค่ะ บ้านของเรานะคะจะอยู่ในซอย 2 หลังที่ 3 ทางขวามือค่ะ หน้าบ้านกว้าง 5.8 เมตรนะคะ ฝั่งตรงข้ามบ้านเราไม่ได้ตรงกับหน้าบ้านใครค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ 18 ตารางวาขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและ 1 ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวพอจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปเยี่ยมชมภายในบ้านกันว่าตกแต่งต่อเติมไว้ยังไงบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ ค่ะ เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงตัวบ้านของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปเยี่ยมชมภายในบ้านกันว่าตกแต่งต่อเติมให้สวยงามยังไงนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้เยี่ยมชมภายในตัวบ้านกันไปแล้วนะคะ ลูกค้า บ้านหลังนี้นะคะพฤกษา 17 ลำลูกกาคลอง 3 ฝั่งตะวันออกนะคะ ตัวบ้านของเราจะตั้งอยู่ในซอย 2 หลังที่ 3 ทางขวามือค่ะ หน้าบ้านนะคะมีความกว้างถึง 6 เมตร หันหน้าทางทิศตะวันออก ฝั่งตรงข้ามบ้านของเราไม่ตรงกับหน้าบ้านใครทำเลดีมากๆเลยค่ะ ห่างจากป้อมยามเพียงแค่ 50 เมตรนะคะ หน้าหมู่บ้านนะคะมีวินมอเตอร์ไซค์ให้บริการนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางนะคะ ก็สามารถใช้บริการได้ค่ะ หมู่บ้านนะคะสามารถเดินทางได้ทั้งจากถนนลำลูกกา และถนนรังสิตนครนายกนะคะ ห่างจากถนนลำลูกกาเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดินทางถึงทางด่วนกาญจนาภิเษกใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีนะคะ และเดินทางถึงรถไฟฟ้าสถานีคูคตใช้เวลาไม่เกิน 7 นาทีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นหมู่บ้านปิดมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ค่าส่วนกลางเดือนละ 200 บาท บ้านหลังนี้ราคา 1,720,000 บาท ฟรีค่าโอนให้ค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะนัดเข้ามาเยี่ยมชมบ้านนะคะ สามารถโทรหาแพรวตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะสำหรับผู้ขายท่านไหนที่ต้องการจะฝากขายบ้านกับเพจบ้านแพรวนะคะ โทรหาแพรวตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเพจบ้านแพรวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่หลังต่อไปค่ะ